คลิปนี้เราจะพูดถึงหนังสือเล่มนี้ค่ะ หน้าปกสวยงามมากนะคะ เล่มนี้ชื่อว่าเพราะอย่างนี้คุณถึงถูกฆ่าค่ะ เขียนโดยคุณมิสุกิฮิรุมินะคะ แปลโดยคุณบัณฑิตประดิษฐานุวงศ์ค่ะ จากสำนักพิมพ์ไดฟุกุนะคะ นักเขียนคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นคนเดียวกันกับเล่มจนกว่าจะถึงหน้าสุดท้ายนะ โอเค มาพูดถึงเรื่องย่อกันก่อนนะ สำหรับสำหรับเล่มนี้นะคะ หน้าปกคือสวยมากวาดโดยคุณซาสินะคะ ปกเนี่ยเป็นรูปนักเรียนสาวม.ปลายค่ะ แล้วก็ตรงปกหลังเนี่ยคำโปรยเขาก็บอกว่าเกิดคดีฆาตกรรมเด็กสาวผู้เป็นไอดอลชื่อดังทำให้ตำรวจอย่างมาซาโยชิต้องมาสืบคดีค่ะ การไขคดีสะเทือนขวัญครั้งนี้ต้องเดิมพันด้วยตำแหน่ง และมียูผู้เป็นน้องสาวต่างนามสกุลช่วยหาความจริงด้วยไหวพริบและเทคนิคเหนือชั้นทว่ามีเบื้องหลังที่ซ่อนอยู่อ่าพอเราฟังแบบนี้เนี่ยตอนแรกที่เราอ่านคำโปรยค่ะ เราก็จะนึกว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นนิยายสืบสวนสอบสวนที่แบบพี่ชายน้องสาวช่วยกันสืบคดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าน่ารักน่ารักอย่างนี้หรือเปล่านะคะแต่พอเราอ่านเข้าไปแล้วคือแบบไม่ใช่เลยนะ เล่าเรื่องย่อให้ฟังก่อนนะคะ เรื่องย่อของเล่มนี้ก็คือตัวพระเอกของเรานะมาซาโยชิค่ะมาซาโยชิเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยนะมาซาโยชิเนี่ยเป็นตำรวจที่ มีความมักใหญ่ไฟสูง มีความทะเยอทะยานนะ อยากที่จะสร้างผลงานแล้วก็แบบ up level ตัวเอง up ขั้น up เงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยให้แบบได้เร็วๆนะคะ อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ได้รับการติดต่อจากน้องสาวต่างนามสกุลค่ะ น้องสาวของมาซาโยชินะคะ ชื่อว่ายูค่ะ ยูเนี่ยที่ว่าต่างนามสกุลก็คือว่าสมัยสิบปีที่แล้วเนี่ยพ่อแม่ของทั้งสองคนแยกทางกันค่ะ มาซาโยชิอยู่กับพ่อนะคะ ส่วนยูอาศัยอยู่กับแม่ค่ะ ทีนี้เนี่ยแม่ของยูก็ได้เสียชีวิตลงจากโรคมะเร็งนะคะ ยูเนี่ยค่ะเป็นนักเรียนม.ปลายนะคะ อายุก็คือแบบยังไม่บรรลุนิติภาวะ เพราะฉะนั้นแม่ของยูก็เลยเขียนจดหมายไปถึงพ่อนะคะ เออให้แบบมาช่วยเหลือมาดูแลลูกต่อให้หน่อย เพราะว่าตัวเองแบบเพราะว่ารู้ตัวไงว่าตัวเองเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เดี๋ยวถ้าเสียชีวิตก็จะไม่มีใครดูแลยูต่ออย่างเงี้ยนะคะ มาซาโยชิซึ่งเป็นพี่ชายเนี่ยก็เลยรับอาสาที่จะมาดูแลยูนะ ด้วยเหตุนี้นะคะ มาซาโยชิจึงย้ายออกจากหอพักตำรวจนะคะ มาอยู่ที่บ้านแม่นะมาอยู่กับน้องสาวที่บ้านแม่ของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะดูแลน้องด้วยแล้วก็จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยในระหว่างที่เข้าไปดูแลน้องสาวเนี่ยค่ะ ระหว่างนั้นเองก็เกิดคดีขึ้นมาค่ะ เป็นคดีที่มีมีนักเรียนสาวนะคะนักเรียนม.ปลายที่เป็นเน็ตไอดอลเป็นนางแบบเป็นคนที่มีชื่อเสียงถูกฆ่าอย่างโหดร้ายทารุณศพถูกทิ้งไว้ที่ถนนเปลี่ยวๆกลางดึกคืนหนึ่งนะคะ แล้วคดีนี้เนี่ยก็ไม่มีผู้เห็นเหตุการณ์เลยค่ะเมื่อไม่มีผู้พบเห็นเหตุการณ์เลยนะคะ ก็ทำให้คดีนี้สืบยากเข้าไปอีกนะคะมาซาโยชิที่มีความทะเยอทะยานมากเนี่ยก็ทุ่มเทสรรพกำลังของตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อที่จะได้ มีบทบาทมากขึ้นในการไขคดีในครั้งนี้ ถ้าเกิดว่าตัวเขาเองทำผลงานในครั้งนี้ได้ดีขึ้น เขาก็หวังว่าอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นคดีที่ไม่มีผู้พบเห็นเหตุการณ์ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสืบต่ออะไรยังไงเงี้ยทำให้มาซาโยชิก็เหมือนกับว่าจนมุมอะไม่รู้จะสืบยังไงต่อการสืบคดีก็ไม่ได้คืบหน้าอะไรเลยค่ะ พอดีว่ายูซึ่งเป็นน้องสาวที่ทราบเรื่องนะคะ ก็ได้เข้ามาช่วยสืบคดีค่ะเนื่องจากว่าตัวยูเองเนี่ยเป็นเด็กที่ฉลาดนะคะ เรียนเก่งแล้วก็มีไหวพริบสติปัญญาที่ดีมากนะคะ เป็นคนที่ช่างสังเกตอะไรประมาณนี้นะ แล้วเหยื่อในคดีนี้เองก็เป็นนักเรียนม.ปลายเหมือนกันกับยูนะคะ เพราะฉะนั้นยูก็เลยจะเป็นคนที่สามารถเข้าไปสืบคดีในโรงเรียนได้ ไปถามเพื่อน ไปถาม ไปถามเด็กๆ ไปถามคนที่ตำรวจเข้าไม่ถึงนะคะ ก็เลยสามารถช่วยมาซาโยชิในการสืบคดีได้นะ แต่เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีที่ค่อนข้างซับซ้อนและไม่มีพยานอย่างที่บอกตอนแรกนะคะ เพราะฉะนั้นทำให้การไขคดีเนี่ยมันก็เป็นไปอย่างช้า เป็นไปอย่างยากลำบากอะไรอย่างนี้เนาะ ถึงแม้ว่าทีมในการสืบคดีจะแบบเยอะแยะมากมายขนาดไหน แต่ก็ไม่คืบหน้านะคะ คดีแรกยังไม่ทันเคลียร์เลย คดีที่สองก็โผล่เข้ามาอีกแล้วค่ะ มีคนตายอีกแล้วนะคะ แล้วคนที่ตายที่เป็นเหยื่อในคดีที่สองเนี่ยก็เป็นผู้ชายนะที่ดูไม่ได้มีความเกี่ยวพันอะไรกับเหยื่อในรายแรกเลยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าในครั้งนี้เนี่ยเกิดจากฆาตกรคนเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นคนอื่นมาสร้างสถานการณ์นะคะ ซึ่งเนื้อหาหลังจากนี้เนี่ยก็จะต้องไปลองอ่านเองนะคะ ความรู้สึกหลังอ่านสำหรับเล่มนี้นะ เอ่อ จะบอกว่าในตอนแรกที่เราอ่านนะคะ ในครึ่งเล่มแรกนะคะ คือรู้สึกว่าน่าเบื่อมาก ไม่สนุกเลยอ่ะ น่าเบื่อ คือไม่คิดว่า ไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนเขียนคนเดียวกันกับจนกว่าจะถึงหน้าสุดท้ายนะคะ การดำเนินเรื่องเป็นไปอย่างเอื่อยมาก เหนื่อยมาก แล้วตัวละครก็แบบกระจัดกระจายนะ เบาะแสต่างๆก็คือกระจัดกระจายมาก ใน part ของการสืบสวนอะถ้าจะมองว่ามัน real มันเหมือนจริง มันสมจริงไหมก็คือเขารู้สึกว่าสมจริงมาก <laughs> สมจริงมากซะจนแบบอืมน่าเบื่อเหมือนเหมือนเราเข้าไปอยู่ร่วมทีมเดียวกันกับตำรวจเลยนะคะ คือวิธีการเล่าเรื่องของเขาเนี่ยก็จะเล่าใน part ของบุคคลที่หนึ่งนะคะ ก็เราจะเป็นทั้งตัวมาซาโยชินะ เป็นทั้งยู เป็นทั้งคนรอบข้างที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนะคะ เป็นทั้งคุณตาที่เป็นอัลไซเมอร์นะคะ เป็นเจ้าของร้านกาแฟที่อยู่ในละแวกนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนเนี่ยเขาก็จะเล่าในมุมมองของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราที่เป็นคนอ่านในช่วงแรกๆอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันกระจัดกระจายนิดนึง คือไม่รู้เลยว่าโทนเรื่องเป็นยังไง แล้วเรามีนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือเวลาเราดูหน้าปก เวลาเราเห็นปกหนังสืออะ <laughs> เราก็จะคอยแบบว่าเฮ้ยมันอยู่ตอนไหนของเรื่องนะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเวลาเราอ่านนะมันไม่ถึงตอนที่มันเป็นหน้าปกแบบนี้สักทีอะค่ะ ก็เลยทำให้เราค่อนข้างแบบหงุดหงิดนิดนึงว่าเอ๊ะเฮ้ยมันมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่วะเนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะคะ ในตอนที่เราอ่านแล้วเราเป็นตัวมาซาโยชิที่เราเป็นตำรวจนะคะ เราก็จะได้เข้าไปสืบสวนกับเขาเลยนะ เข้าไป เหมือนเราทำงานจริงอะไปสัมภาษณ์เข้าที่ประชุม มีคนเถียงกัน แล้วเราเถียงไม่ชนะ เราถูกต่อว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนเราทำงานจริงๆ แล้วก็แบบพออะไรที่มันสมจริงมากๆ มันก็รู้สึกน่าเบื่อใช่ไหมเออแต่แต่ว่าพอเราผ่านจุดจุดนั้นไปได้นะคะ จุดครึ่งเล่มนะนะ จริงๆก็ไม่ครึ่งนะ เกินสองในสามเล่มนะคะ ก็รู้สึกว่ามันสนุกขึ้นนะคะ คือเรื่องที่มันกระจัดกระจายมันเริ่มมาปะติดปะต่อมากขึ้น เออ มันสนุกขึ้นจริงๆนะคะ แล้วกราฟความสนุกของหนังสือเล่มนี้นะ มันขึ้นแล้วมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ไปจนแบบจนถึงหน้าสุดท้ายอะ่ะ เออ มันสนุกมาก ความสนุกของเรื่องมันอยู่ที่บทสุดท้ายนะ ประมาณ สามสิบ หน้าสุดท้ายนะคือแบบสนุกแล้วรู้สึกไม่เสียดายเวลาที่เราอ่านมา เขามาขมวดในตอนท้ายแล้วก็เฉลย แล้วสิ่งที่เฉลยออกมาเนี่ยคือแบบอึ้งแล้วอึ้งอีก <laughs> คือดีดีมากนะคะ สนุกมาก คือถ้าใครกำลังอ่านอยู่แล้วรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันไม่สนุกมันอะไรวะเนี่ย ขอให้ทนอ่านไปจนถึงบทสุดท้ายนะคะ แล้วคุณจะพบว่ามันสนุกนะ คือถ้าคุณอ่านไปถึงตอนจบเนี่ย คุณจะเข้าใจเลยว่า เพราะอะไรคุณถึงถูกฆ่านะอ่ะนอกจากความสนุกในส่วนของเนื้อเรื่องการคลี่คลายคดีแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะได้จากหนังสือเล่มนี้ก็คือประเด็นต่างๆในสังคมที่มันเป็นปัญหานะ เช่นการบูลลี่นะ การเอาเปรียบ ความรุนแรงในครอบครัว ความเหลื่อมล้ำในสังคม อืม ทุกอย่างสอดแทรกไว้ในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ Trigger warning ไว้นิดนึงว่าความรุนแรงในหนังสือเล่มนี้คือค่อนข้างรุนแรงนะคะ อาจจะไม่ได้รุนแรงในแง่ของการทำร้ายร่างกายอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามันรุนแรงในความรู้สึกด้วยนะ คือผู้หญิงที่อยู่ในเล่มนี้ คนที่เป็นเหยื่อในเล่มนี้นะคะ เขาก็ถูกทำร้ายร่างกาย ถูก abuse จากคนในครอบครัวนะคะ มีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวพันกับการข่มขืนด้วยนะคะ ถ้าใครอ่อนไหวกับเรื่องนี้มากๆ อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ขอเติมนิดนึง ตัวละครมาซาโยชิเนี่ยเป็นตัวละครที่ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครเอกที่เราเกลียด <laughs> เออ เออ เราไม่ชอบนิสัยไอ้หมอนี่เลย เออ นะ ก็ก็สุดท้ายแล้วก็เป็นหนึ่งในเล่มที่แนะนำแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ชอบสายสืบสวนสอบสวน แล้วก็ชอบงานของคุณมิซุกิฮิโรมินะ ก็ลองเอาเล่มนี้ไปอ่านดูนะคะ แล้วคุณจะอึ้งในตอนจบนะคะ แต่ขออย่างเดียวขออ่านให้จบนะคะ ความสนุกมันจะอยู่ตรงนั้นแหละนะ เออ พอเราอ่านจนถึงหน้าสุดท้ายแล้วเราก็จะเข้าใจเลยว่าทำไม หน้าปกถึงเป็นปกแบบนี้นะคะ อืม สุดท้ายก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ